นะครับดูหัวดุกดิกดุกดิกนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะพามาลองล้างรถนะครับร้าน แปดสิบแปด บาท อ่า เป็นล้างสีอย่างเดียวไม่มีดูดฝุ่นไม่มีอะไรนะครับ แล้วคนนั่งอยู่ในรถ เห็นมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลองสักที วันนี้อยากลองนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นก็จะใช้คนฉีดบางจุดก่อน แล้วก็จะมีเครื่องอัตโนมัติข้างในนี้ เดี๋ยวตอนเราเข้าไปในอุโมงค์จะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยมันจะมีอุโมงค์ ไม่รู้เป็นยังไง จะคิดถึงหนัง ฉากในหนังอะทุกทีเลย ในส่วนอัตราค่าบริการนะครับ ถ้าเป็นล้างสีอย่างเดียวนะครับ รถไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับ แปดสิบแปด บาท ล้างสีดูดฝุ่นนะครับ ของรถไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ล้างสี หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ล้างสีดูดฝุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท แล้วก็ เอ็กซ์ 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 แอล แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ ตามลำดับนะครับ แต่ทีเนี้ยผมไม่รู้ว่าอวบเนี่ย ไซส์อะไร เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> เขาจะคิดว่าเราเป็นไซส์อะไรนะครับ แต่ว่าวันเนี้ย ผมจะล้างแค่สี เพราะว่าภายในผม ไม่เลอะ นะ เนี่ยยังไม่มีฝุ่นเลย ดูได้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรารอคิวกันอยู่นะครับผม เนี่ย นี่เราคิวต่อไปแล้ว ตอนนี้นะครับมีคนต่อคิวนะครับ ประมาณนี้ ถัดจากเราไปหนึ่งสองสามสี่คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเจ๋งกัน ที่แรกคิดว่ามีระบบผ้าที่มันเป็นหมุนๆอะ อ๋อเป็นระบบฉีดน้ำกระเป๋าลมนะครับ อืม อ๋อ คือไม่ได้ใช้อัตโนมัติล้วนๆ ก็คือยังเป็นคนอ่ะลูบๆอยู่ อืม มีใครมาลูบๆเลย อ๋อ แล้วเดี๋ยวเขาจะกดให้เครื่องอ่ะฉีดรอบๆอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เขาลงสบู่ลงแชมพูแล้ว ของโอนกำลังโดนสังคายนา เดี๋ยวเราจะมาดูที่เครื่องนี้กันนะครับ มาไหม อ่ะ ยังเหรอ อ๋อ ตอนนี้เขากำลังขัดล้ออยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ถึงตาเราแล้ว ครับ ดูหัวดุกดิกดุกดิกนะครับ มีความ แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย น่ากลัว โอ้ยน้ำแรงกันนะเนี่ย ช่วง <laughs> คือน้ำมันแรงอ่ะแบบมันแอบแอบน่ากลัวเหมือนกัน มันก็จะมีพี่ๆเขานะครับมา ถูๆนะครับ คือเครื่องนี้จะเป็นอัตโนมัติด้านการฉีดน้ำเฉยๆนะครับจะไม่ได้อัตโนมัติแบบที่มันจะมีปั่นๆเคยเห็นไหมแบบในหนังหรือในอย่างเงี้ยบางที่จะมีละที่มันเป็นใบปั่นๆที่มันน่ากลัวน่ากลัวครับ เหมือนไฟหนัง Final Destination อ๋อ ที่เขาฉีดมาเนี่ยไม่ใช่น้ำเปล่ามันเป็นน้ำยา มีมีฟองฟอง มีฟองฟอง เจ๋งดีอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นน้ำยาของเขา ไม่ชินเหมือนกันนะครับปกติจะเป็นคนล้างรถเอง มาอีกรอบแล้วนะครับ มาอีกรอบแล้ว เครื่องดุกดิกของเรามาอีกรอบแล้ว ดุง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  โหแรงอ่ะนะเนี่ย เข้า อืม โหแล้วน้ำเขาแรงจริง ฉีดทีรู้สึกเจ็บแทนรถเลยอ่ะมันจะแบบรู้สึกแวบแวบ อ๋อนี่เป่าลมมาแล้ว ตอนนี้เป็นเครื่องเป่าลมมาแล้วนะครับ โหแรงเลยนะเนี่ยรถสั่นอะ โอ้ อย่างนี้ตอนเช็ดก็จะง่ายหน่อย โอ้ยดูดูน้ำกิ้ง ดูลมเป่านะครับ อ๋อนี่เขาเป่าลม มาแล้ว ว้าว เสร็จแล้วก็จะเป็นกระบวนการการเช็ดนะครับ ซึ่งผมก็บอกเขาไม่ต้องเคลือบอะไรเลยนะครับเช็ดให้แห้งพอ นะครับสุดยอดครับ